สวัสดีครับคุณลูกค้า เดี๋ยววันนี้ผมจะแนะนำ ห้า ข้อดีขับขี่ปลอดภัยไม่เสี่ยงของศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda นะครับ ข้อแรกนะครับ ก็จะเป็นสวมหมวกกันน็อกรัดสายรัดคางให้เรียบร้อยก่อนขับขี่นะครับ ข้อที่สองมีลิมิตบิดไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หรือ ขับขี่ด้วยความเร็วที่กฎหมายกำหนด และป้ายบอกความเร็วที่กำหนดความเร็วไว้นะครับ ตามเส้นทางต่างๆนะครับ คุณลูกค้า ข้อที่สามนะครับ เปิดไฟเลี้ยวก่อนเปลี่ยนเลน สามสิบ เมตรนะครับ หรือทางร่วมทางแยกเราควรจะเปิดไฟเลี้ยวด้วยครับ เพื่อแจ้งเตือนสัญญาณว่าเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาให้รถคันหลังและคันหน้า จะได้เห็นนะครับ เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับ ข้อสี่นะครับ ห่างคันหน้ารักษาระยะห่าง สอง วินาทีนะครับ ระยะเบรกนะครับครับ และข้อสุดท้ายข้อห้านะครับ คุณลูกค้าขี่ไม่ดื่มนะครับ เพราะจะช่วยลดอุบัติเหตุและสร้าง ความสบายใจให้กับคนที่เรารักนะครับ เพราะว่าถ้าเราดื่มแล้วก็ขี่นะครับ มันจะสามารถเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้เสมอนะครับ จบข้อแนะนำทั้งห้าแล้วครับคุณลูกค้า ขอให้ลูกค้า ขับรถให้สนุกและปลอดภัยทุกเส้นทางด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณลูกค้า สวัสดีครับ